คำศัพท์ ห้า หมวดในการเริ่มสอนเด็กๆค่ะ หมวดที่ หนึ่ง รู้จักคน ควรสอนให้เด็กๆรู้จักคนที่อยู่ใกล้ตัว ได้แก่ พ่อ แม่ พี่ น้อง ตา ยาย ปู่ ย่า หรือคนที่เด็กๆได้เจอในชีวิตในทุกๆวันค่ะ หมวดที่สอง รู้จักอวัยวะ สอนเด็กๆในการรู้จักอวัยวะด้วยการชี้ ตา หู จมูก ปาก ชี้และพูดคำศัพท์และให้เด็กๆพูดตามค่ะ หมวดที่สาม รู้จักสัตว์ อาจจะใช้เป็นภาพหรือโมเดลสัตว์มาใช้ในการสอนเด็กๆนะคะ เช่น ช้าง ก็ชูช้างให้ดูแล้วก็ให้เด็กพูดตามว่าช้าง ม้า วัว ซึ่งคำศัพท์ที่ควรสอนอาจจะเป็นคำศัพท์เริ่มจากหนึ่งพยางค์ก่อนแล้วค่อยๆขยับเป็นสองพยางค์ค่ะ หมวดที่สี่ รู้จักสิ่งของ ให้เด็กๆรู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัว เช่น จาน ช้อน ส้อม แปรงสีฟัน แก้วน้ำ เสื้อ กางเกง ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กๆเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันในทุกวันค่ะ หมวดที่ห้า รู้จักคำกริยา คำกริยาถือว่ามีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เด็กๆเชื่อมโยงเอาคำในสี่หมวดแรกมาสร้างเป็นประโยคนะคะ เช่นคำว่า กิน ขอ เล่น หยิบ จับ เช่นตัวอย่างนะคะ แม่ หยิบ ตุ๊กตา หนู ขอ แก้วน้ำ แบบนี้ค่ะ ควรให้เด็กๆรู้จักคำศัพท์ทีละหมวดสะสมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วค่อยให้เด็กๆทบทวนคำศัพท์แต่ละหมวดและนำมาเชื่อมโยงเป็นประโยคค่ะ ลองค่อยๆฝึกไปนะคะผู้ปกครอง